เมื่อกี้กล้องเผลอหลุดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ครับจะเข้าสู่ร้านดองกินะครับ อันนี้ก็จะมีร้านอาหารมากมายนะคะ จากคิดภาพเลย
นี่ครับ
นี่ค่ะ มีหลายอย่าง เจ็บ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  อันนี้ครับจะเป็นรถเข็นนะครับ แล้วก็มีหลายอย่างนะครับให้เราเลือกนะครับ ทั้งมีคิทแคทนะครับ
อยากได้รีบใส่ตะกร้าแต่ว่าอย่าห้ามแพงเกิน
อันนี้เราจะมาโซนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกของอบนะครับ ของอบธรรมชาติ มีถั่วอบด้วย เอาไหนดี อยากได้คิทแคทอะเอาไปกินด้วยกัน น้องชอบชาเขียว แต่ว่าไม่ได้ให้น้องโดดเดี่ยวเลยจะให้ทั้งสามคน นี่นะครับ จะเอาคิทแคทให้น้องครับ
พี่เกิ้ลพี่เกิ้ลตามดีมาเลย เฮ้ย
อันนี้นะครับของน้องที่ชอบนะครับ
เกิ้ล ดีจะไปส่งของเครื่องเขียนไปถ่ายรีวิวด้วย ไปถ่ายรีวิว
อันนี้นะครับเราจะมาถ่ายรีวิวที่ร้านดองกินะครับ
ราคาเท่าไหร่คะ ไม่รู้
มีน้ำแร่ดองกิด้วยนะครับ
นี่โซดอุปกรณ์เครื่องเขียน
อันนี้โซนเครื่องเขียนนะครับ ก็จะมีพวกกระเป๋าผ้านะครับ
โอ้ย
ว่าแต่เราจะเอาอะไรดี ว่าแต่เราจะเอาอะไรดี มันมีสติกเกอร์ด้วยนะครับ แต่ราคา139 บาท อันนี้ประมาณ79 บาทนะครับ ดูสวยดี สวยดีเป็นลวดลายธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็นสมุดโน้ตสำหรับน้องกินะครับ ก็จะเป็นแบบพวกของที่ระลึกนะครับ
คืออะไร
แพงนะน่ะคิทแคทน่ะ
กี่บาท
179เนี่ย
งั้นเอาไปคืนก็ได้
ห้ามเกิน100
ห้ามเกิน100
เออแพงเกินไป
นี่ก็ซื้อ69 บาทโอเค อันนี้เขาจะเป็นสมุดที่ระลึกนะครับของดองกินะครับ แล้วก็จะจดบันทึกเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆนะครับ และหน้าแรกนะครับ ก็เป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่เราจะจดเกี่ยวกับสถานที่ที่เราจะไปดองกินะครับ อันนี้สติกเกอร์นะครับ แต่แพงมาก โดยเฉพาะอันนี้นะครับ ประมาณ139 บาทนะครับ สวยนะครับแต่139 บาท
เขาลด
อันนี้จะเป็น plus notebook นะครับ
เขาลดนะครับ
ไม่ถึง199 บาท
หมาไม่ถึง199 บาท
เฮ้ยมีหลายเล่มนะ สนใจปะล่ะ เอาปะล่ะ
ดีไปดู ข้างๆดีไปดูข้างๆก่อน
อันนี้จะเป็นสติกเกอร์79 บาท
ตรงนี้ก็มี
อันนี้เป็นโซน อันนี้ก็จะเป็นสมุดวาดภาพไดโนเสาร์นะคะ
อู้ของก้า
ดี ยางลบ79 บาท ให้ยางลบ79 บาทนะครับ
แต่ว่าดีอึ้งมากสีของก้า
อันนี้ครับเป็นสีพอกก้านะครับ699 บาทนะครับ
อยากได้มากสีพ็อกก้า
จริงผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับสีพอกก้า อันนี้เขาก็จะเป็นเลโก้นะครับแต่แพงมาก นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนขนมนะครับเป็นขนมของสำหรับน้องแมวนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้คล้ายๆกล่องสุ่มอ๋อ อันนี้ที่ผมไม่เห็นใน TikTok มานะครับจะเป็นแบบพวกหุ่นนะครับแล้วก็จะเอามาต่อกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องเขียนเหมือนกันนะครับ
ตรงข้างหน้ายังไม่รีวิว
ข้างหน้ายังไม่ได้รีวิวนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนพวกปากกานะครับจะมีปากกาหลายสีนะครับ มีหลายสีแล้วก็น่าจะมีหลายรุ่นด้วยนะครับ แต่เขาบอกเลยนะคะว่าสินค้าทุกชนิดทุกชิ้นในร้านนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ ขอย้ำนะครับยัง นำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ แล้วจะเป็นเลโก้นะครับ เลโก้ครับ
หนูอยู่กับป้าแคทนะ อย่าวิ่งหนีนะ
แต่ที่อยากได้คือสมุดโน้ต ไม่ถึง100 บาทด้วยซ้ำ
มาเร็วๆ
พี่เกิ้ลขอเปลี่ยนได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องได้บอกว่าห้ามเกิน100 บาทอันนี้99 บาทก็พอได้แหละ เพราะซื้อมาแพ็คเดียวได้ตั้ง5 เล่มเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนซูเปอร์แคร์ไม่ใช่ <laughs> ขออภัยนะครับเป็น ซูเปอร์คาร์นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่500 บาท up ขึ้นไปเลยนะครับ
เจออะไรน้องเจออะไร
บางทีนะครับเราอาจจะแบ่งเป็น part ๆนะครับประมาณ part ละประมาณ15 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไหนดีๆได้อะไร
อันนี้นะครับก็จะเป็นที่นวดเท้านะครับจะลองนวดเท้าก่อนนะครับ
ลูกใคร
โอ้ฟินมากโอ้
ซื้อไปทำไม
เนี่ยครับ
อ้าวก้อน
รู้สึกฟินมากเลยครับ
พูดเราเยอะแยะซื้อไปทำไมลูก
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับ
พี่เกิ้ลไม่เอาของเขาทำไม
ไม่ก็ไปลองก็ครับ
ไม่สามารถลองได้
สามารถลองได้
สมุดเราเยอะแยะไม่เอา
อย่า
โอเค เอามาให้ก่อน โอเคครับ เราไม่รู้นะคะว่าเราซื้ออะไรดีนะคะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อันนี้ครับอาจจะเจ็บนะครับอันนี้เป็นที่รองเท้านะครับ
ฮะทำไมเจ๊ทำไม
หนูได้ของอะไรมา
ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะลูกถ้ามันไม่มีอ่ะมันไม่ใช่ของที่เราจำเป็นจะซื้อไปทำไม
อันนี้จะเป็นดัมเบลเอ้ยไม่ใช่ อ๋อเป็นที่รองนะครับเป็นที่รองนะครับเอาไว้สำหรับรองเอวนะครับตามภาพเลยนะครับ ก็รีวิวมาเยอะมากนะครับ
เดี๋ยวต้องไปเอาไป
อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกหุ่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถธรรมดานะครับแต่ราคา200 บาทนะครับ ตามดีๆไปเลย พี่เกิ้ลอาจจะแบ่ง part ประมาณ part ละ15 นาที เพราะเกิดว่าลงมากเกินไปมันก็ไม่ดี อันนี้นะครับก็จะเป็น พวกขนมนะครับ เฮ้ยมีโซนลูกอมนะครับ เราจะเอาโซนลูกอมนะครับ กฎของเราเนี่ยก็คือซื้อไม่เกิน งบไม่เกิน100 บาทนะครับ แต่ที่เห็นตามป้ายนะครับเกิน100 บาททุกชิ้นนะครับ แต่เป็นแค่บางชิ้นนะ เฮ้ยนี่คืออะไร อันนี้จะเป็นโซนขนมลูกอมนะครับ เปิดที่ไหนอันนี้จะเป็นโซน อันนี้ก็จะเป็นโซนขนมนะครับ แล้วผมขอเลือกแป๊บนึงนะครับ We have happy you อันก็จะเป็นแผงลูกอมนะครับ เฮ้ย อันนี้ที่ไปเห็นมาใช่ไหม มันเป็นเยลลี่ยาวๆ59 บาท
เราอยากได้แบบไหน
แม่
จ๊ะ
เป็นลูกอมยาวๆ59 บาท
ผมก็ไม่ใช่
ไม่ก็เอาอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็59 บาทเหมือนกัน แต่ว่าแผงใหญ่บ้าง
นี่หนูเอาอันนี้ไป
หนูเอาขนมไม่
เอาไหน
เนี่ย
มาแล้ว
59 บาท ไม่เกิน100
มันเป็นไอเนี่ยนะมันเป็นคล้ายๆยาเนี่ยนะ
ไม่ มันไม่ใช่ยา มันเหมือนกินแล้วมันละลายอ่ะ เออ
เอาอันนี้ใช่ไหม
ใช่ แผงยาวมาก อันนี้นะครับ เป็นโซนเยลลี่นะครับโคตรยาวเลยครับ
ถ้าพาเอาอะไรลูก
อันนี้ก็คือของผมนะครับ
ใส่เลย พอลูก
อันนี้เขาจะเป็นเยลลี่มิกกี้เมาส์นะครับ79 บาท
โอ้ยน่ารัก
เท่าไหร่อะสาว
นั่นน่ะร้อย
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วลองก่อน
มี
อุ้ยน่ารักมากอ่ะ
ส่วนของที่ไม่เกิน50นะครับ ก็มีอยู่นะครับ อย่างเช่นราคาในราคา19 บาทนะครับ อันนี้ผมรีวิวมาเยอะมากเลยนะครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ Now happy you คุณไดฟุกุ ใช่ป่ะไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นไอติมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอติมวาฟเฟิลนะครับ ย้ำนะครับ มาจากจีนไม่ใช่ มาจากญี่ปุ่นทุกชิ้นเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ มาจากญี่ปุ่นทุกชิ้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนเนื้อนะครับ แล้ว Happy your one อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่สดนะครับ299 บาท อันนี้ก็จะเป็นเนื้อคัดสรรมาอย่างดีเลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออะไร เนื้อวัวนะครับ จะเป็นเนื้อวัวคัดสรรมาสดๆเลยนะครับ เอาวิ่งไปไหน นี่นะครับ ดองกีนะครับ มีของเยอะมากเลยนะครับ แถมย้ำอีกนะครับ มาจากญี่ปุ่นทุกชิ้น ทุกสิ่ง ทุกอย่างนะครับ
ไม่เคยมีชิ้นไหนที่มาจากไทยเลย เขียนชื่อด้วยญี่ปุ่นเป๊ะเป๊ะ แน่นอน
ญี่ปุ่นเขามาจากไทยเขาต้องแปลไทยก่อน อันนี้นะครับ สมัยก่อนมันจะมีนะครับ มันจะมีเป็นพวกแบบ พวกสาหร่ายคอมบุหรือแบบพวกทาโกยากิอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ อันนี้ดังโงกนะครับ
ใช่เป็น
อ่ะเร็วเดี๋ยวน้าสาวไม่ทัน
อันนี้เป็นดังโงกครับ อันนี้เป็นเค้กโรลนะครับ
ถ้าไม่โทรหาบอยอ่ะไม่ได้ดูนาฬิกาเลย
อยากได้โดราเกีย
ซื้อเซเว่น
นั่นแหละ
ไอ้นั่นน่ะ
อันนี้จะเป็นไอศครีมนะครับที่เขารีวิวกันนะครับ เห็นคนรีวิวเขาบอกว่าไม่ละลาย
เฮ้ย
จริงไม่ละลาย
ค่ะ
ไป อันนี้แค่39 บาทเอง
แล้วแพทไปไหนแล้ว
โอเคครับ part แรกก็ ต้องขอจบไปก่อนนะครับเพื่ออาจจะลงไม่ได้นะครับ แม่พุดดิ้งพุดดิ้ง
ฮะ
พุดดิ้ง
ไอ้แสบไปไหน
99 บาท แม่99 บาทหน่อยนะ ครับสำหรับ part แรกนะครับก็ต้องขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับเพื่ออาจจะลงไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวข้ามใหม่แล้วเดี๋ยวเราค่อย มาถ่ายนะครับแล้วอันนี้ขอถ่ายนิดนึงนะครับ
สองคืนสิ
นี่ครับเราจ่ายของเสร็จแล้วนะครับ
มาน้องแพทขวัญถือ
ของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ
เปล่า เดี๋ยวอาบน้ำกินยาน่ะ ให้ป้าขวัญพาอาบแล้วให้ป้าขวัญเอายาให้กินนะ
30
ไอยาสองตัวนั่นน่ะ
นะครับจะเป็นสินค้าของเรา
ไม่ทันแล้วเรา เร็วเดี๋ยวน้ำอย่างไวเลย
อันนี้ก็จะเป็นโซนน้องกินะครับ โอเคครับ part แรกก็ต้องขอจบ
เฮ้ยไปเร็วๆแล้วสามคนค่ะ
อ๋ออันนี้ก็จะมีบ้านลมด้วย
แปดโล
แต่เขาน่าจะปิดแล้วนะครับ อันนี้ร้านน้องกินะครับโอเคครับ part แรกขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะครับเพราะว่า อาจจะนานเกินไปนะครับ